สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับวันนี้ผมมาเจอร้านขาย ขนม หากินยากนะ ฝักบัวนะครับฝักบัว ขนมฝักบัวนะครับอันนี้ เห็นเขาขายอยู่ริมทางผมเคยมาทำคลิปครั้งหนึ่งนะครับร้านนี้แต่ไปลงช่องใหญ่นะครับ อันนี้เขาเรียกขนม6 ชิ้น 20 บาทนะครับ
พี่จ๋าแกไลฟ์สดเหรอ
<laughs> ไลฟ์สด <laughs> อันนี้ เขาเรียกแป้งทำขนมอะไรครับมา
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้านะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ พอดีแสงมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแม่ค้าขายอยู่ตรงนู้น อ๋อเดี๋ยว คือ เราไม่ต้องมีพิมพ์ใช่ไหม เราหยอดลงไปแล้วมันเป็นรูปอย่างนี้เลยครับ ไหนลองหยอดนิดนึง อ๋อ คือ ต้องมีกระทะใบเล็กอย่างนี้นะครับคือ แต่ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะต้องมีพิมพ์ไง คือหยอดแป้งลงไปแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ มันมีส่วนผสมอะไรบ้างอะแม่ค้า บอกได้ไหมครับ
ใบเตย
มีใบเตยแล้วก็มีแป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับ กะทิต้องใส่กะทิไหม วันนี้พามาดูขนมฝักบัวนะครับผมก็จะเรียกผิดว่าขนมใบบัวนะ
ชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเยอะ
อ๋อ
ชอบมันมากก็ใส่กะทิเยอะ
<laughs> คือตอนแรกเห็นก็ทอดผมนึกว่าเขาจะมีพิมพ์แบบเป็นบล็อกไง แต่อันนี้คือหยอดลงไปมันก็ไม่กระจายใช่ไหม อันนี้เป็นเตาเล็กๆนะครับเป็น กระทะอันเล็ก ก็คือทอด นะครับก็ดูให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึง อ๋อทอดลงไปอย่างนี้เลยนะ กี่นาทีแล้ว2 นาที ต้องการเกรียมไม่เกรียมก็ขึ้นอยู่กับแม่ค้าแล้วกัน <laughs> ขายอยู่ที่นี่ทุกวันไหมแม่ค้า
แต่วันอาทิตย์
อ๋อขายวันอาทิตย์วันเดียว นะครับอยากกินก็ต้องแวะมาตลาด อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรอ่ะ
วันธรรมดาขายอยู่ข้างใน
อ๋อ
ตลาดศิริชัย
ตลาดศิริชัยนะครับถนน
ซอย 6
อันนี้เป็นถนนบางขุนเทียนเนาะ ก็ ผมสะดุดตานะครับวันนี้คือพามากินขนมฝักบัวนะครับ
เท่าไหร่คะ
ขนมฝักบัว ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้นะครับ ทำง่ายขายรวยนะ
อยากหอบอยากหอบ
<laughs>
อยากได้ขาตั้งแบบนี้
อ๋อ
แม่อายปะน้องอาสา เอา อย่าสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อ
อ๋อตัวนี้
ส่งรอยยิ้ม
ประมาณ 2-3 พันนะ
ให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของห่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผสูน ยันแต่โตน้องมีงามคือเมฆเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด ปัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องเฮลาบา